สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบ่าวเอ็มช่องไทยอีสาน Official เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การจ่ายค่างวดรถที่ทำไว้กับสินเชื่อ ของบริษัท ISUZU leasing นะครับ หรือว่าบริษัทตีเพชร ISUZU leasing นะครับ ผ่านแอป SCB EASY นะครับ โอเค เบื้องต้นนะครับ เราก็เข้ามาที่ หน้าแอป SCB EASY ของเรานะครับ เข้าแอป SCB ไปเลยครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆเข้าไป หน้าจอ Home นะครับ หรือว่าหน้าจอบัญชีหลักของเราให้เรียบร้อยก่อน เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องใส่รหัส หรือว่าใส่พินหลาย ๆ ครั้งในการทำรายการนะครับ จากนั้นก็เลือกบัญชีที่ต้องการให้หักเงินนะครับ แล้วก็มาแตะที่เมนูด้านล่างครับ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปตัว B นะครับแล้วก็มีเหมือนลูกศรนะครับวนรอบนะครับ ก็กดเข้ามาตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับให้มาเลือกที่เมนู มุมบนขวาตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าสแกนบิล slash QR code ชำระเงิน ก็ให้เพื่อนๆแตะเข้ามาได้เลยครับ จากนั้นนะครับระบบก็จะ ลิงก์เข้ามาที่ตัวกล้องโทรศัพท์ของเราเพื่อที่จะสแกน บาร์โค้ดนะครับ แล้วก็เอาบัตรที่ทาง ISUZU leasing ให้มานะครับ สแกนนะครับ ผ่านกล้องของเรานะครับ นี่ครับ ระบบก็จะลิงก์นะครับ รหัสลูกค้า เลขที่สัญญาของเรานะครับ เรียบร้อยก็ เลือกบัญชีที่หักเงินนะครับ แล้วก็สามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการชำระได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับ ไม่ได้พกบัตรในการชำระมานะครับ แล้วก็ไม่ได้พกใบแจ้งหนี้มาด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปเอาบาร์โค้ดหรือว่า QR code จากแอป ISUZU leasing ได้นะครับ มีให้โหลดทั้งในระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับ นี่ครับ ระบบ ISUZU leasing แล้วก็ เข้าไปที่แอปของเราได้เลยครับ ก็ ล็อกดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการลงทะเบียน ใส่ข้อมูลที่เราให้ไว้กับทาง ISUZU leasing ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราลงทะเบียนแล้วก็ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ แอปพลิเคชันนะครับที่ทาง ISUZU leasing ทำไว้เขาก็จะลิงก์สัญญาที่เรามีกับทางบริษัทขึ้นมาให้นะครับ ผมมีอยู่1สัญญานะครับ ก็ทำการ เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ เพื่อดูข้อมูลสัญญาของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เข้ามาเลือกตรงนี้ครับ เลือกชำระผ่านบาร์โค้ดนะครับ ก็ให้แตะเข้ามาที่ ชำระผ่านบาร์โค้ดได้เลยครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ โอเค แตะที่ชำระผ่านบาร์โค้ดนะครับ จากนั้นก็ให้เลือกที่ค่างวดครับ ระบบก็จะลิงก์มาที่หน้าจอข้อมูลรถของเราแล้วก็ มีข้อมูลเราสามารถที่จะเลือก นะครับให้ติ๊กเลือกที่ค่างวดนะครับแล้วก็ระบุ จำนวนเงินที่เราต้องการชำระนะครับซึ่งเราระบุจำนวนเงินไปในตรงนี้ QR code ที่ปริ้นออกมาจากระบบก็จะล็อกจำนวนเงินของเราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับข้อดีตรงนี้ก็จะเป็นกรณีที่เรา ไม่สามารถชำระเองได้นะครับแล้วก็ฝากให้บุคคลอื่นชำระแทนนะครับในกรณีที่เรามีความจำเป็นต้องชำระค่างวดภายในวันนี้ แต่ไม่สามารถชำระได้เนื่องจากว่าแอปของเรามีปัญหานะครับจุดบริการชำระใกล้บ้านไม่สามารถชำระได้ก็สามารถฝากบุคคลอื่นที่ไว้ใจหรือว่าที่เป็นธุระแทนได้นะครับก็ สามารถระบุจำนวนเงินไปได้เลยเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดด้วยนะครับก็ของผมก็จะระบุ จำนวนเงินชำระค่างวดของผมลงไปนะครับ โอเคเราก็กด ยืนยันยอดชำระนะครับ จากนั้นนะครับ ระบบก็จะแสดงข้อมูลที่เราระบุลงไปนะครับเราก็ให้มาเลือกที่ตรงนี้ครับสัญลักษณ์ บาร์โค้ดตรงนี้นะครับหรือว่าสัญลักษณ์ QR code ตรงนี้แตะเข้าไปเลยนะครับ ระบบก็จะแสดงขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นบาร์โค้ดนะครับเราก็สามารถที่จะ แคปหน้าจอไปได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเป็น QR code ในการชำระเงินนะครับ เราก็สามารถที่จะแตะ ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะสลับเป็น QR code นะครับนี่ครับ ระบบก็จะแสดงเป็น QR code ให้เรานะครับก็สามารถที่จะทำการแคปหน้าจอนะครับ เพื่อไปสแกน ชำระหรือว่าจ่ายบิลในหน้าแอป SCB ได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับสมมติว่าเราไม่มีบัตรนะครับแล้วก็ไม่ได้พกใบแจ้งหนี้ไม่มี QR code นะครับก็เข้ามาที่แอป SCB EASY ของเรานะครับ เหมือนเดิมครับก็ผมแนะนำให้เข้ามาที่หน้าจอ Home ก่อนนะครับ สแกนนิ้วมือนะครับหรือว่าใส่พินในการ ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ โอเคครับจากนั้นก็มาที่ ด้านล่างเหมือนเดิมครับ เลือกตัวนี้นะครับเข้าสู่หน้าจอ ในการจ่ายบิลนะครับก็เลือก สแกนบิล QR code ชำระเงินนะครับ จากนั้นให้เรามา เลือกด้านล่างนะครับตรงมุมขวาด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกับรูปภาพแล้วก็แตะเข้ามาตรงนี้ครับ ระบบก็จะแสดงแอปนะครับที่เป็นไว้สำหรับดูรูปภาพของเราของแต่ละท่านก็อาจจะใช้แอปไม่เหมือนกันของผมก็จะใช้แอปของระบบ Android ไปเลยนะครับก็เลือกรูปที่เราแคปหน้าจอไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ ผมเลือกเป็นที่เป็น QR code นะครับนี่ครับ ระบบก็จะเลือก นะครับลิงก์ข้อมูลของเรามานะครับสังเกตจำนวนเงินที่เราระบุเมื่อสักครู่นี้ QR code นี้ก็จะระบุจำนวนเงินมาให้เราเลยไม่สามารถที่จะแตะแก้ไขจำนวนยอดได้นะครับก็ป้องกันข้อผิดพลาดในการชำระยอดไม่ครบนะครับ ก็เลือกบัญชีที่ต้องการให้หักเงินนะครับ จากนั้นนะครับก็กด ตรวจสอบข้อมูลนะครับ วันนี้ระบบจะช้านิดนึงนะครับไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ครับระบบก็จะระบุ ข้อมูลสัญญาของเรานะครับว่าต้องการหักเงินจากเลขสัญญาอะไรนะครับ ไปชำระให้อะไรนะครับก็ระบุชำระไปยัง ค่างวดหรืออื่นๆของบริษัท ตีเพชรอีซูซุลิสซิ่งจำกัดนะครับจำนวนเงิน 10,990 แล้วก็ กดยืนยันไปเลยครับ นี่ครับเมื่อเรายืนยันไปนะครับระบบก็จะแจ้งใบเสร็จสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ก็บันทึกอัตโนมัตินะครับแนะนำนะครับ เราสามารถทำเป็นรายการโปรดไว้ได้โดยที่เราไม่ต้องเข้า ทำรายการครั้งหน้าไม่ต้องไปหา QR code เราก็แตะที่บันทึกเป็นรายการโปรดไว้ได้เลยนะครับตั้งชื่อไปเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเป็น ค่างวดรถนะครับ เพื่อป้องกัน ว่าเราจะ จ่ายยอดผิดผมก็จะระบุจำนวนยอดเงินที่ต้องชำระแต่ละงวดไว้ด้วยนะครับก็จะระบุเป็นค่างวดรถ 10,990 บันทึกเป็นรายการโปรดนะครับเรียบร้อยนะครับเมื่อเราบันทึกเป็นรายการโปรดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราจะจ่ายบิลในครั้งถัดไปนะครับเราก็จะง่ายนะครับไม่ต้องหา QR code นะครับเราก็จะมาแตะที่จ่ายบิลนะครับ แล้วก็เลือกนี่ครับด้านล่างนี้นะครับจ่ายบิลครับ แล้วรายการโปรดที่เราบันทึกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับมันก็จะอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนของเรา เราก็ แตะ นี่เลยครับระบบก็จะระบุ ข้อมูล เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปสแกน QR code ก็สามารถระบุยอดเงิน ที่เราต้องการที่จะชำระได้เลยครับ โอเคระบบบอกว่าจำนวนเงินไม่พอนะครับ เบื้องต้นนะครับขั้นตอนในการชำระ ค่างวดของบริษัท ISUZU leasing โดยใช้แอป SCB EASY ก็จะ ชำระประมาณนี้นะครับ ของการจ่ายบิลอื่นๆก็อาจจะชำระในลักษณะทำนองเดียวกันนะครับถ้ามี QR code ก็สามารถสแกนจ่ายบิลได้เลยนะครับทุกวันนี้แนะนำเป็นการสแกน จ่ายผ่านแอปนะครับ ประหยัดค่าธรรมเนียมในการชำระนะครับฟรีค่าธรรมเนียมแล้วก็ไม่ต้องไป เจอผู้คนนะครับหลีกเลี่ยงการติดเชื้อนะครับโควิด -19 ด้วยยังไงวันนี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องไทยอีสาน Official ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ